เพื่อนๆ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ
นี่คุณทำอะไรอ่ะ คุณนี่มัน เลี้ยงเสียข้าวสุกจริงๆเลยนี่มันของลูกค้าคุณกินเข้าไปได้ไง
แต่ตั้งแต่เช้าหนูยังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะเฮีย
ไม่กินแล้วไงไม่กินแล้วคุณจะแอบมากินของลูกค้าแบบนี้เหรอ
แต่ลูกค้าเขาเรียกคิดเงินแล้วแล้วของมันเหลือเยอะหนูก็เลยเสียดายอะค่ะ
เสียดายเหรอฮะ คุณนี่มันเถียงคำไม่ตกฟากจริงๆเลย ไม่น่าจะเอามาจากข้างถนนเลยเนี่ย ผมไล่คุณออกออกไปเลย
อย่านะคะอย่านะคะอย่าไล่หนูออกหนูขอร้องหนูขอโทษจริงๆค่ะ
อย่าไล่ออกเหรอคุณทำแบบนี้คุณจะไม่ให้ผมไล่คุณออกเหรอคุณนี่มัน
นี่มันเรื่องอะไรกันครับ
ปล่อยผมจะทำให้มันจำมันจะได้ไม่กล้ามาทำอีก
เขาทำอะไรผิดเหรอครับคุณถึงจะต้องทำร้ายเขา
ก็มันน่ะแอบกินของลูกค้าสิคุณถ้าเป็นคุณน่ะคุณจะยอมไหม
ทำไมคุณต้องทำแบบนั้นล่ะครับ
ก็หนูหิวจริงๆอะค่ะตั้งแต่เช้ามาเนี่ยหนูยังไม่ได้กินอะไรเลยแล้วเฮียเขาก็ไม่ยอมให้หนูพักด้วยอะค่ะ
นี่มึงผิดนะมึงจะมาโทษกูอีกเหรอมึงนี่มันชั่วจริงๆเลยนะ
คุณนั่งลงก่อนนะคุณหิวใช่ไหมเดี๋ยวผมสั่งอะไรให้คุณกินนะ
เฮ้ยคุณ นี่คุณจะมาทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ทำไมผมจะทำแบบนี้ไม่ได้ล่ะครับอาหารพวกนี้ผมก็เป็นคนจ่ายตังค์ผมจะให้ใครกินก็ได้
แต่นี่มันลูกน้องผมคุณจะมายุ่งทำไม
ก็คุณไล่เขาออกเลยนี่ครับหลังจากนี้เขาจะกลายมาเป็นพนักงานของผมเพราะฉะนั้นนี่มันก็เรื่องของผมเหมือนกัน
แต่ว่ามันจะดีเหรอคะ
นี่คุณ
แล้วอีกอย่างนะครับร้านนี้เป็นร้านอาหารนี่เห็นไหมครับว่ามีลูกค้านั่งหิวอยู่คุณยังไม่เอาเมนูมาให้อีกเหรอครับ
เฮ้ยเฮียเขาคือเจ้าของบริษัทโอปป้ากรุ๊ปเลยนะเฮียถ้าเราอะทำเขาไม่พอใจอะร้านเราอะเจ๊งแน่ นี่เมนูค่ะคุณลูกค้างั้นหนูขออนุญาตเก็บโต๊ะตรงนี้ก่อนนะคะ
ขอโทษด้วยนะครับลูกค้า
ขอบคุณมากๆนะคะ
ไม่เป็นไรครับคุณอยากกินอะไรคุณสั่งเลยนะ
จะดีเหรอคะคุณ
ดีสิครับเดี๋ยวคุณค่อยมาทำงานที่บริษัทผมเป็นค่าตอบแทนแล้วกัน
ขอบคุณคุณมากจริงๆนะคะขอบคุณมากจริงๆค่ะ
ผมยินดีครับสั่งเยอะๆเลยนะครับไม่ต้องเกรงใจ